สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างวันนี้ซ้อมแฟชั่นโชว์แล้วครับผม
อ๋อดีมากเลยค่ะ
ได้เลย
ก็คือ ใจรู้สึกว่าดีใจที่จะได้มามีเป็นส่วนร่วมกับสโมสร Bangkok Charity ซึ่งเป็นสโม Charity ที่การหาทุนให้กับ โรงพยาบาลที่ขาดแคลนเครื่องมือแพทย์นะคะ เราได้ทำบุญร่วมกันค่ะ ก็ขอให้ติดตามชมวันที่ 18 นะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยนะฮะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งในวันที่
ค่ะ
18 จะมีแฟชั่นโชว์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ เชิญทุกคนมาร่วมงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาเทพ ธเนศ ภัทรกุล ดี ตาโตๆเออ
นะครับหนึ่งสองสามอีกทีนะลูกหนึ่งสอง สามโอเคครับหนึ่งสองสาม
ลืมตาโตๆลูกนะ
อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สามอีกทีหนึ่ง
ดี เปลี่ยน
ไป
เออดี
หนึ่งสอง